โรงเรียนมัธยมแพรกษาวิเทศศึกษาสังกัดเทศบาลตำบลแพรกษากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย จัดกิจกรรมการพัฒนาทักษะทางด้านภาษาและกีฬาบูรณาการร่วมต้อนรับนักเตะทีมชาติอังกฤษ วี ไอ พี ที่มาพัฒนาทักษะทางภาษาสอนทักษะกีฬา พูดคุยใกล้ชิดแจกของรางวัลให้เด็กๆ พี ดับเบิลยู เอส ทั้งประถมและมัธยมโดยดร.ยงยุทธ สุวรรณบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต สอง จังหวัดสมุทรปราการ สมัยที่ ยี่สิบห้า และที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลแพรกษาได้ให้เกียรติกล่าวทักทายต้อนรับณห้องเธียเตอร์โรงเรียน พี ดับเบิลยู เอส ฝ่ายประถม โดยทีมชาติอังกฤษนำโดย เอ็ม อาร์ พอลเบผู้จัดการทีมและนักเตะทีมชาติอาวุโสที่เคยเล่นให้สโมสรต่างๆชื่อดังในอังกฤษและหลายๆประเทศร่วมกิจกรรมการสื่อสารภาษาการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมพบปะพูดคุยและเปิดโครงการความร่วมมือสองประเทศ ก่อนร่วมกิจกรรมคลินิกฟุตบอล Football for พี ดับเบิลยู เอส Kids ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมโรงเรียน พี ดับเบิลยู เอส และมินิแมตช์ร่วมกับเด็กนักเรียนและผู้บริหารเทศบาล